การเสียชีวิตของประธานาธิบดีอิหร่านถูกจับตานะครับว่าจะสะเทือนต่อสถานการณ์ในภูมิภาคตะวันออกกลางหรือไม่คุณ Saolak Chak ครับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจะสะเทือนถึงสงครามในกาซามากไหมครับ
คือเบื้องต้นมองว่าคงไม่ส่งผลกระทบมากนักนะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วเสาหลักในการปกครองอิหร่านเนี่ยอยู่ที่อายาโตลาอาลีคาเมเนอี เป็นผู้นำสูงสุดซึ่งกุมอำนาจการบริหารไว้ทั้งหมดค่ะ และสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้นะคะ ก็สะท้อนให้เห็นถึงฐานอำนาจที่มั่นคงของผู้นำสูงสุดของอิหร่านค่ะ โดยผู้ที่อยู่ในจุดสูงสุดของสายบัญชาการคณะผู้บริหารประเทศอิหร่านแน่นอนค่ะคาเมเนอีนะคะอยู่ด้านบนสุดเลย เป็นผู้นำสูงสุดสมกับชื่อตำแหน่งค่ะ เพราะว่าเขาอยู่เหนือประธานาธิบดี อยู่เหนือระบบศาลยุติธรรม รัฐสภา สภาผู้พิทักษ์ แม้กระทั่งกองทัพนะคะ และทุกคนนะคะที่จะขึ้นมาดำรงตำแหน่งในหัวหน้าของแต่ละสาย จะต้องได้รับความเห็นชอบจากผู้นำสูงสุด ดังนั้นการเสียชีวิตของประธานาธิบดีเอบราฮิม ราอีซี
و دعا کنم
จึงไม่แตกต่างอะไรกับฟันเฟืองที่ชำรุด
سلامت
แล้วก็สามารถหาตัวใหม่มาทดแทนได้
این جمع خدمتگزار را
แต่ก็แน่นอนนะคะว่าฟันเฟืองตัวใหม่ก็ต้องได้รับความเห็นชอบจากคาเมเนอีซะก่อนค่ะ
در رأسشون رئیس جمهور محترم و مغتنم.
ดังนั้นตราบใดที่คาเมเนอียังคงเป็นผู้นำสูงสุด สถานการณ์ในประเทศรวมถึงการดำเนินนโยบายต่างประเทศของอิหร่านจะไม่มีการเปลี่ยนแปลง ทั้งนี้นะคะตามรัฐธรรมนูญอิหร่านบัญญัติให้รองประธานาธิบดีขึ้นมาทำหน้าที่รักษาการแทนประธานาธิบดีผู้ล่วงลับ และต้องจัดให้มีการเลือกตั้งใหม่ภายใน 50 วัน และจนถึงตอนนี้ยังไม่มีข้อสรุปอย่างเป็นทางการ ว่าสาเหตุที่เฮลิคอปเตอร์ตกเกิดจากอะไรกันแน่ แต่ถ้าหากว่าเราอนุมานจากเหตุการณ์ที่ผ่านมา อิหร่านมีประวัติด้านการบินที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ค่ะ หลักๆก็เป็นผลสืบเนื่องมาจากมาตรการคว่ำบาตรที่สหรัฐและชาติตะวันตก บังคับใช้กับอิหร่าน ตั้งแต่เกิดการปฏิวัติอิสลามในปี 1979 หรือ 45 ปีที่แล้วค่ะ ยกตัวอย่างมาตรการคว่ำบาตรด้านการบินที่สหรัฐใช้กับอิหร่านก็คือมีการกำหนดไว้นะคะว่าอากาศยานใดๆก็ตาม ที่ใช้ชิ้นส่วนจากสหรัฐ10%ขึ้นไป จะต้องได้รับอนุญาตจากสหรัฐก่อน จึงจะสามารถขายให้อิหร่านได้ค่ะ และผู้ที่ฝ่าฝืนก็จะถูกสหรัฐคว่ำบาตรด้วย ซึ่งนั่นเท่ากับว่าอิหร่านแทบจะไม่สามารถซื้อเครื่องบินรุ่นใหม่ๆได้เลย แม้แต่การซื้อชิ้นส่วนหรืออะไหล่เพื่อการซ่อมบำรุงนั้นก็ทำได้ยากค่ะ ซึ่งมาตรการคว่ำบาตรเหล่านี้ก็ส่งผลกระทบต่ออุตสาหกรรมการบินของอิหร่านอย่างหนัก ซึ่งการจัดอันดับ 20 สายการบินที่อันตรายที่สุดในโลก โดย Skytrax ประจำปี 2021 ชี้ว่าสายการบินมาฮานแอร์แล้วก็อิหร่านแอร์ของอิหร่านติดอันดับนะคะ ซึ่งการจัดอันดับนี้เนี่ยเขาพิจารณาจากคุณภาพการให้บริการ แล้วก็สถิติในการเกิดอุบัติเหตุค่ะ ในขณะที่ค่าเฉลี่ยอายุการใช้งานเครื่องบินพาณิชย์ของอิหร่านก็ยาวนานอย่างน่าตกใจเลยนะคะ เพราะว่าค่าเฉลี่ยของเครื่องบินพาณิชย์ทั่วโลกเนี่ยอยู่ที่ 8 ปีเท่านั้น แต่ค่าเฉลี่ยเครื่องบินพาณิชย์ของอิหร่านอยู่ที่ 25 ปี สูงเกือบ3 เท่าของค่าเฉลี่ยทั่วโลก ในขณะที่สายการบินชั้นนำอย่าง Etihad Airways และก็ China Southern Airlines ค่าเฉลี่ยอยู่ที่ 6.9 และ 6.3 ปีเท่านั้น ส่วนเครื่องบินที่เก่าที่สุดของสายการบินอิหร่านแอร์คือเครื่องบิน Airbus A300 ใช้งานมานานถึง 40 ปีค่ะ และด้วยเหตุนี้อิหร่านจึงมีเครื่องบินพาณิชย์ที่ใช้งานได้จริงเพียงแค่ 150 ลำ จากทั้งหมด 330 ลำที่ได้จดทะเบียนเอาไว้นะคะ โดยเครื่องบินมากกว่าเครื่องหนึ่งใช้งานไม่ได้ เพราะว่าอิหร่านไม่สามารถนำเข้าอุปกรณ์หรือว่าอะไหล่ได้นั่นเองค่ะ แม้แต่อากาศยานของกองทัพอิหร่านก็พบว่าเคยเกิดปัญหาหลายต่อหลายครั้ง และอดีตนักบินของอิหร่านนะคะก็เคยออกมาระบุว่ามาตรการคว่ำบาตรของชาติตะวันตกเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้นักบินของกองทัพเสียชีวิตในระหว่างการปฏิบัติหน้าที่มากกว่าที่ควรจะเป็นค่ะ การจากไปของประธานาธิบดีอิหร่านก็คงไม่ได้สร้างความเปลี่ยนแปลงอะไรมากนักนะคะ ซึ่งนั่นก็รวมไปถึงสถานการณ์ของสงครามในกาซาที่กำลังดำเนินอยู่ในขณะนี้ แม้ว่าก่อนหน้านี้นะคะจะมีรายงานว่าผู้แทนของสหรัฐและอิหร่านได้หารือกันทางอ้อมผ่านคนกลางในโอมาค่ะ คุณวันวิสาคุณเจษดา เป้าหมายของการหารือในครั้งนี้เนี่ยเพื่อให้อิหร่านนะคะ ป้องปรามกลุ่มติดอาวุธในสังกัดตัวเองนะคะเพื่อป้องกันไม่ให้ความขัดแย้งในกาซาเนี่ยมันขยายลุกลามไปในระดับภูมิภาคค่ะ
ขอบคุณครับคุณ Saolak ครับ